สวัสดีค่ะ วันนี้ขณะนี้เวลาประมาณห้าโมงเย็นนะคะ เราก็ มาเปิดตู้บอนสีของเรา ชมเชยต้นไม้ของเราค่ะว่า แดดร่มลมตกแล้ว อาการเป็นยังไงมั่ง เหี่ยวแดดหรือเปล่าถูกลมเยอะไหมนะคะ มาดูต้นแรกเลยนะคะนี่ก็คือ สองฝั่งโขงค่ะ สองสองฝั่งโขงเขาจะมีลาย เม็ดแดงๆเข้มสีแดงเข้มเลยนะคะเม็ด ของเขานะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นบอนด่างอะไรหรอกค่ะเพียงแต่ว่า เวลาเขากัดสีมา เม็ดแดงๆเขาจะสวยมากค่ะ แล้วก็เขาก็ มีใบเยอะด้วยนะคะสองฝั่งโขงค่ะ ก็เลยนำมาเลี้ยงดูอยู่ต้นหนึ่งนะคะสองฝั่งโขง ท้าว ท้าวรำไพค่ะท้าวรำไพต้นนี้ก็ สีแดงเข้มเลยนะคะ สวยมากๆเลยค่ะท้าวรำไพ ดูแลง่ายเลี้ยงง่ายค่ะท้าวรำไพนี่ค่ะ รวมทั้ง นางสุชาดาของเราก็เลี้ยงง่ายนะคะ สีชมพูหวานแหววค่ะ เพราะว่าคนเจ้าของเนี่ยชอบแต่ แดงๆสวยๆนะคะแดงๆชมพูชมพูแบบนี้ ก็จะชอบค่ะเพราะว่า เราเลี้ยงบอนไม่เก่งค่ะเราเลี้ยงบอนสีไม่เก่ง ขอให้แดงไว้ก่อนค่ะถึงจะมองเห็นนะคะ จะพยายามอ่า เลี้ยงแต่บอนที่ เลี้ยงง่ายๆโตง่ายๆนะคะเพราะว่า บอน ที่บอนสีที่แร่ๆเขาก็จะโตยากหน่อยเราดูแลไม่เป็นค่ะ อันนี้ก็ ท้าวรำไพอีกต้นหนึ่งนะคะ ต้นนี้ได้มาทีหลังค่ะแต่ว่า เขาไม่ค่อยจะ ป้ายเยอะค่ะเขาป้ายใบละนิดใบละหน่อยเองนะคะไม่เหมือนอีกต้นหนึ่งค่ะ ใบใหม่ล่าสุดก็ป้ายนิดเดียวนะคะ ท้าวรำไพค่ะ ไม่ได้เหมือนกันทุกต้นนะคะบางต้นก็ ป้ายเยอะอย่างต้นนี้ก็ป้ายนิดเดียวค่ะ ใบไหนออกมาก็ป้ายนิดเดียวนะคะ แต่ว่าเขาก็แข็งแรงค่ะ มามาส่องมาส่องดูบอนสีบ้านเรานะคะ ต้นเล็กๆนี่ก็คือได้มาในนามเทพเทวาค่ะเขาก็เลี้ยงง่ายอยู่ค่ะเพียงแต่เป็นบอน เป็นบอนใบเล็กต้นเล็กค่ะ เขาก็ออกหลอดออกใบมาตลอดเวลาเลยค่ะ เราจะมีบอนสีที่เราเลี้ยงยากอยู่ อย่างนี้นะคะ คือใบนี้ก็คือ เศรษฐีพันล้านนะคะ เขาจะเลี้ยงยากสักหน่อยค่ะ เพราะว่าได้มานานแล้วค่ะ ได้มาก็เป็นปีแล้วนะคะ เศรษฐีพันล้านต้นนี้ ก็นี่คือใบล่าสุดก็ใบเล็กๆค่ะ แล้วก็ออกหลอดช้า มีใบใหม่ช้าค่ะ กว่าจะได้ขนาดนี้ก็นานเป็นปีเหมือนกันค่ะ ออกหลอดช้าเหลือเกิน อีกต้นหนึ่งที่เลี้ยงยากก็คือ เห็นเขาชื่อแปลกๆดีนะคะ เอกวาดอร์ค่ะ ตั้งนานนมแล้วก็มีแค่ มีแค่สองใบนะคะ มีสองใบเล็กๆ ต้นไม่โตค่ะ ต้นไม่โตถ้าเป็นหลอดก็หลอดสีดำๆก็มองไม่ค่อยจะเห็นนะคะ เลี้ยงยากค่ะ เอกวาดอร์เลี้ยงยากมากค่ะ ก็ มือใหม่และมือสมัครเล่นอย่างเราก็ เลี้ยงได้แต่บอนที่โตไวค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและให้กำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ